สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปนะครับ ที่กำลังชม เทปวิดีโอการเรียนการสอนเรื่องของการสมัครอีเมลของ hotmail.com นะครับ เทปนี้จะเป็นเทปการสอนที่มาอัปเดตวิธีการสมัครของ ประจำวันที่ 18 ตุลาคม 2566 นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเทปก่อนหน้านี้หรือหลาย ๆ ท่านนักเรียนนักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปที่ไปดูเทป วิดีโอการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องของการสมัคร Hotmail นะครับ อีเมลของ Hotmail เนี่ยถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยวิธีการสมัครนั้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการสมัครไป บ้างแล้วนะครับ ทีนี้เรามาอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ว่าวิธีการสมัครขั้นตอนในการสมัครอีเมลของ Gmail นั้น จะมีวิธีการยังไงบ้างนะครับ มี ขั้นตอนตรงไหนบ้าง ไปกดตรงไหนไป ใส่ข้อความใส่ข้อมูลอะไรตรงไหนยังไงนะครับ ในวิดีโอการเรียนการสอนตัวนี้นะครับ ก็จะมา เรียนรู้เพิ่มร่วมกันนะครับ ในการสมัครอีเมลของ Hotmail เป็นตัวอัปเดตเป็นเทปอัปเดตของวันที่ 18 ตุลาคม 2566 นะครับ เพราะฉะนั้นมาดูวิธีการกันเลยนะครับตัวอันอย่างแรกเลยก็คือเราต้องเข้าเบราว์เซอร์เข้าหน้าเว็บไซต์ของตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ ท่านถนัดเลยนะครับ จะใช้ Internet Explorer จะใช้ Google Chrome จะใช้ Firefox จะใช้ Mozilla หรือจะใช้เบราว์เซอร์ตัวไหนก็ตาม แล้วแต่เราถนัดนะครับ แล้วเข้าไปตรงที่แถบ address bar นะครับ หรือแถบพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ เราก็พิมพ์เข้าไปว่า www.hotmail.com นะครับ hotmail.com นะครับ www.hotmail.com.com นะครับ .com เมื่อพิมพ์เข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ ก็กด enter หนึ่งครั้ง ตัวพิมพ์เล็กหรือตัวพิมพ์ใหญ่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ มีผลเหมือนกันนะครับ ตัวพิมพ์เล็กหรือตัวพิมพ์ใหญ่เหมือนกันครับ กด enter ไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างของ หน้าเว็บไซต์ของ hotmail.com นะครับ เราจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นเทปก่อนๆเนี่ย หน้าตามันจะเปลี่ยนไปนะครับ กับในยุคปัจจุบันนี้กับที่เป็นปัจจุบันนี้นะครับ หน้าตามันจะเปลี่ยนไป เรามาดูตรงที่เขียนว่าสร้างบัญชีฟรีตรงนี้นะครับ สร้างบัญชีฟรี ตรงนี้นะครับ ดูที่ไฮไลท์ น้ำเงินน้ำเงินตรงนี้นะครับ สร้างบัญชีฟรี เพื่อที่จะสมัครอีเมลของ hotmail.com นะครับ กดเข้าไปเลยครับหนึ่งครั้งนะครับ กดเมาส์ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วระบบก็จะบอกว่าให้เราสร้างบัญชีนะครับ โดยการใส่อีเมลใหม่นะครับ แล้วด้านหลังนี้ให้เรากดเลือกมาเป็น hotmail.com ก่อนครับ เพราะเราต้องการที่จะสมัครเป็น hotmail.com เราจะ สมัครเป็น at outlook.co.th หรือ outlook.com ก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่อันเนี้ยเราต้องการจะสมัครเป็น @hotmail.com เราก็เลือกเป็นของ @hotmail.com นะครับ หลังจากนั้นตรงชื่ออีเมลใหม่ตรงนี้เราใส่ชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษอะไรก็ได้ มีตัวภาษาอังกฤษหรือมีตัวเลขผสมอยู่ก็ได้นะครับ ตัวพิมพ์เล็กหรือตัวพิมพ์ใหญ่มีผลเหมือนกันนะครับ ใส่อะไรก็ได้ เราต้องนึกมาก่อนว่าเราต้องการจะใช้ชื่ออีเมลชื่ออะไร เป็นชื่อภาษาอังกฤษและมีตัวเลขผสมเข้ามาร่วมก็ได้นะครับ อันนี้สมมุติเป็นอันนี้สมมุตินะครับ สมมุติของ ผมเป็นตัวนี้ ของเราเนี่ยแล้วแต่เราจะตั้งนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะตั้งแล้วแต่เราจะกำหนดขึ้นมาว่าเราจะใช้ชื่ออีเมลอะไรนะครับ คิดตัวเลขคิดตัวอักษรภาษาอังกฤษขึ้นมา มีตัวเลขผสมร่วมด้วยก็ได้นะครับ เมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยอย่าลืมเช็คด้านหลังตรงนี้ว่าจะต้องเป็น @hotmail.com นะครับ ติ๊กถูกให้มาเป็น @hotmail.com หลังจากนั้นก็กดที่ถัดไปนะครับ กดที่ปุ่มถัดไปตรงนี้ครับ เมื่อกดถัดไปปุ๊บระบบก็จะบอกให้เราสร้างรหัสผ่านนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปครับ กำหนดขึ้นมาเอง รหัสผ่านเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ และมีตัวเลขร่วมด้วยก็ได้นะครับ ตัวอะไรก็ได้ แล้วแต่เราจะต้องจำให้ได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะนำมาใส่เราจะต้องจดบันทึกมาก่อนนะครับ ว่าเราต้องการที่จะใส่ username หรือ password อะไรบ้างนะครับ ชื่ออีเมลอะไร รหัสผ่านอะไรนะครับ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยใส่ไม่ได้ จะต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ อันนี้รหัสผ่านมีผลต่างกันนะครับ ตัวพิมพ์เล็กหรือตัวพิมพ์ใหญ่มีผลไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นดูให้ดีๆว่าตอนที่เราใส่รหัสผ่านนั้น เป็นตัวพิมพ์เล็กหรือตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้น หลายๆท่านอาจจะพลาดตรงนี้นะครับ บางทีไปกดปุ่ม Caps Lock เอาไว้มันขึ้นตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แต่เวลาเราใส่รหัสผ่านมันเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กมันก็เลยเข้าระบบไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรวจเช็คให้ดีว่า เราพิมพ์ไปนั้นเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่นะครับ เมื่อใส่ข้อมูลเสร็จปุ๊บนะครับ ถ้าเราต้องการจะแสดงรหัสผ่านตรงนี้ก็ได้นะครับ แสดงก็ได้ไม่แสดงก็ได้นะครับ เพื่อถ้ากดแสดงเนี่ยเพื่อให้เรารู้เราดูยืนยันอีกทีนึงว่ารหัสที่เราใส่นั้นมันตรงตามที่เราเขียนที่เราจดเอาไว้หรือไม่นะครับ แต่นี่ของผมไม่แสดงนะครับ เพราะถ้าผมแสดงปุ๊บเดี๋ยวเวลานักเรียนนักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปมาดูเทปนี้นะครับ เทปการเรียนการสอนเทปนี้ จะรู้รหัสผ่านแล้วเราก็จะเข้ารหัส เฟซ อีเมลอันนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมปิดรหัสผ่านเอาไว้ ทุกคนจะไม่รู้นะครับ มีแต่ผมคนเดียวที่รู้นะครับ ผมปิดรหัสผ่าน ผมปิดการแสดงรหัสผ่านเอาไว้นะครับ เมื่อใส่เสร็จปุ๊บกดที่ปุ่มถัดไปครับ นะครับ กดที่ปุ่มถัดไป อันนี้มันจะขึ้นโชว์มาว่าให้เราบันทึกรหัสผ่านหรือไม่เราไม่ต้องบันทึกนะครับ กดกากบาทออกเลย ถ้าเราบันทึกไว้เดี๋ยวเวลาคนอื่นเข้ามาใช้เครื่องนะเขาก็สามารถที่จะเข้าอีเมลของเราได้นะครับ เราไม่บันทึกครับ ทีนี้เขาบอกว่าให้เราใส่ชื่อจริงและนามสกุล จริงๆแล้วตรงนี้เราใส่ชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นอักษรภาษาอังกฤษหรือเป็นอักษรตัวที่เป็นภาษาไทย แล้วแต่เราเลยครับ เราจะใส่ชื่อจริงหรือนามสกุลจริงของเราก็ได้ แต่เราในที่นี้เราทำการสาธิตนะครับ การเรียนการสอนของเทปนี้ ผมก็จะใช้เป็นตัวอักษรที่แบบกดสุ่มๆๆๆเข้าไปนะครับ เพื่อให้รู้วิธีการแค่นั้นเองนะครับสำหรับในเทปการเรียนการสอนนี้ เมื่อใส่ชื่อกับนามสกุลเสร็จ 2 ช่องนี้เสร็จนะครับ เราก็กดที่ปุ่มถัดไปครับ เมื่อกดที่ปุ่มถัดไปเสร็จนะครับ ตรงที่เป็นประเทศเขาจะขึ้น default ก็คือขึ้นอัตโนมัติมาให้เราเป็นประเทศไทย ถ้าของใครไม่เป็นประเทศไทยกดเลือกให้เป็นภาษาไทยนะครับ เป็นประเทศไทย แล้ววันเดือนปีเกิดครับ วันที่อันนี้เราใส่ไปเลยครับ อันนี้ใส่ไปเลยวันเดือนปีเกิดของเราก็ได้ หรือเราจะใส่สุ่มๆเข้าไปก็ได้นะครับ แล้วแต่ครับ อันนี้ผมเพื่อ เป็นเทปวิดีโอการเรียนการสอนนะครับ ก็จะใส่แบบสุ่มๆวันที่เดือนนะครับ แล้วก็ปีนี้ให้ใส่เป็นปีคริสตศักราชนะครับ ไม่ใช่ปีพศ ปีคริสตศักราชก็คือ 19 หรือ 18 หรือ 20 นะครับ ขึ้นต้นด้วย 19 ขึ้นต้นด้วย 18 หรือ 20 อย่างเช่น 1997 1995 1996 หรือ 1895 หรือ 2003 2000 อะไรนี้นะครับ นี่คือปีคริสตศักราช ให้ใส่เป็นปีคริสตศักราชนะครับ เขารู้สึกเขาจะมีเงื่อนไขว่าปีที่ใส่นั้นนับจากปัจจุบันจะต้องให้เกิน 18 ปีขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นนับถอยหลังมาเลยครับ จากปีปัจจุบันนับถอยหลังไปให้มันเกิน 18 ปีขึ้นไป ผมใส่เป็นปี 1982 ก็แล้วกันนะครับ อันนี้สุ่มเอานะครับ สุ่มเอา 1982 เพื่อให้มันอายุเกิน 18 ปีขึ้นไปนะครับ ทีนี้เมื่อใส่ข้อมูลตรงนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็จะกดที่ปุ่มถัดไปอีกครั้งหนึ่งครับ ถัดไปนะครับ รอระบบดำเนินการของเขาในการสร้างบัญชีนะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่าโปรดแก้ปริศนาเพื่อให้เราทราบว่าคุณไม่ใช่หุ่นยนต์ อันนี้มันเป็นระบบ ออโต้เพื่อป้องกันการเขาเรียก AI อะไรเงี้ยนะครับ เราก็กดถัดไปครับว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์ เราเป็นคนจริงๆนะครับ แล้วเขาก็จะให้เรา เป็นการยืนยันว่าเราเป็นคนจริงๆนะครับ เราดู ตรงรูปที่เป็นทางด้านซ้ายมือนะครับรูปที่เป็นทางด้านซ้ายมือเขาบอกว่าเป็นมือ2นิ้วชี้2นิ้วชี้ไปทางด้านไหนให้เรามาดูรูปสัตว์ที่อยู่ทางด้านขวา ให้เรากดปุ่มลูกศรด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้เพื่อให้หัวของสัตว์ ชี้ไปตามนิ้วของที่ชี้นะครับอันเนี้ยนิ้วชี้ไปทางด้านขวาเฉียงมาด้านนี้ ด้านเนี้ยนะครับเราหันให้หัวของสัตว์เนี่ยมาตรงกับ นิ้วที่ชี้อยู่ตรงนี้นะครับให้มันเหมือนกันกับตรงนี้นะครับถ้าตรงแล้วกดส่งครับ เขาจะให้เรายืนยัน5รูปนะครับอันเนี้ยเราดูนิ้ว2นิ้วที่ชี้ว่าชี้ไปทางไหนเราก็จะต้องกดลูกศรให้หัวของสัตว์เนี่ยหันไปทางนั้นนะครับ เนี่ยดูนี้นี่เหมือนกันแล้วนะครับดูเนี่ยเหมือนกันแล้ว กดส่งครับ รูปที่3ครับหันไปทางไหนครับดูลูกศรที่เป็นนิ้วชี้ตรงนี้ครับนิ้ว2นิ้วชี้ไปทางไหนก็หันไปทางนั้นครับ หันไปเลยครับให้สัตว์หันไปทางนั้น นะครับแล้วก็ส่งอีกครั้งหนึ่งครับทั้งหมดมี5รูป5ครั้งนะครับ ลูกศรนี้ชี้ไปทางไหนแล้วก็กดเลยครับนี่ครับไปหันไปทางเดียวกันแล้วนะครับกดส่งอีกครั้งหนึ่งครับ อ้าวดูอีกรูปหนึ่งนะครับหันไปทางไหนครับหันไปทางนี้นะครับหัวของสัตว์หันไปทางนี้ก็ชี้ไปทางนี้นะครับก็กดส่งครับ เมื่อเสร็จนะครับเมื่อทุกข้อมูลถูกต้องเขาก็จะบอกว่าการพิสูจน์ยืนยัน เสร็จเรียบร้อยนะครับรอระบบดำเนินการสร้างบัญชีอีเมลให้กับเรานะครับรออย่างเดียว นะครับรออันเนี้ยก็คือมาเข้าสู่หน้าของบัญชี Microsoft ของคุณร่วมอย่างเป็นทางการอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อด้านล่างเลยนะครับกดดำเนินการต่อด้านล่าง นะครับ รอแป๊บหนึ่งครับอันนี้ต่อไปเขาจะถามเราว่า เราต้องการใช้ชื่อ อีเมลของเราอันเนี้ยที่เราสร้างมาใหม่อันเนี้ย ลงชื่อเข้าใช้ค้างไว้ในคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นหรือไม่นะครับอันเนี้ยเราไม่ให้มันค้างเอาไว้เราก็กดว่าไม่ใช่ นะครับเราไม่ค้างเอาไว้ถ้าเราค้างเอาไว้เวลาใครเข้าเว็บของ hotmail.com มันก็จะเข้าหน้าอีเมลของเราอันนี้เลยนะครับเราก็กดว่าไม่ใช่นะครับเพื่อไม่ให้มันค้างอยู่ในเครื่อง นะครับเวลาเข้าใช้งานครั้งต่อไปนะก็ เอาทำไมมันออก ทำไมมันออก มันสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำไมมันย้อนกลับมาด้านหลังอ่ะโอเคครับมันเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามันออกดีดมาให้เราเริ่มการสมัครใหม่เนี่ยเราก็ปิดออกนะครับแล้วเราก็เข้าสู่หน้าเว็บของ hotmail.com ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็จะเข้าสู่หน้าของการสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือขั้นตอนของการสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถ้ามันมี error เมื่อกี้นะครับเราก็แค่กดถอยกลับตรงนี้นะครับ กดที่ปุ่มถอยกลับมา แล้วก็จะเข้าสู่หน้าของการสมัครอีเมลของ Gmail เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คืออีเมลของเราที่เพิ่งสมัครเสร็จเมื่อกี้นะครับ นี่คือตามชื่ออีเมลที่เราสมัครเอาไว้ตรงนี้นะครับ ชื่ออีเมลตรงนี้นะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลตามที่เราใส่เข้าไปแล้วแต่ว่าเราจะใส่อะไรนะครับ นี่คือในส่วนของการสมัครอีเมลของ Gmail นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนทั่วไปนะครับ ที่เข้ามาดูเทปการเรียนการสอนของวิดีโอในตัวนี้นะครับเป็นการสมัครอีเมลของ Gmail ของ Hotmail นะครับ การสมัครอีเมลของ Hotmail ซึ่งเป็นการอัปเดตข้อมูลณวันที่ 18 ตุลาคม 2566 นะครับ ยังไงก็ขอให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปทุกท่านนะครับ สมัครอีเมลได้กันทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ